ตากแดดเพื่อเก็บรักษา
ดีกินเลยอร่อย
มา
ไว้ได้นะ
ข้าวนึ่ง
หิวกะ
หิวมาก เอาหมดนี้เลยได้เลยอ่ะ
อ่านี่เป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวแล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือข้าวเจ้า
ข้าวนึ่งอ่ะ
ข้าวเหนียวมีหลาย
ใครที่ยังไม่เคยทานข้าวเหนียวก็เชิญทานได้นะครับ
ข้าวนึ่ง
เอาไหนลองลองโซดา
มากี้กินไม่ย่าง
กินไปละลองดูเคี้ยว จะได้หู จะได้
หรือว่าทางด้านโน้นเป็นบ่อน้ำในสมัยโบราณนะน้องๆไปดูได้นะครับ
อันนี้คืออย่างครับ
หลังจากนั้นห้านาทีนะห้านาทีน้องๆมารวมตัวกันตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ
รสชาติเป็นไงบอกด้วย
กินเลยเปิ้ลกินมาแล้วเปิ้ลยังอยู่ได้
หมากเกี้ย
เปิ้ลกินมาแล้วเคี้ยวอยู่เอาละ เอาละ
กินเถอะ
สนใจเลยนะ
เออ
คนสนใจไม่มีจริงวะ
เออ
หวาน หวานนะ หวานมาก
เท่มากเลย
ขอกินแต่ใบก็พอ
โอ้โหเฮ้ยน้ำ รสชาติเป็นไงบ้าง
บอกแล้ว